ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
ลอยไปแน่ ลองชิมดิดู
Double kill.
พวกบ้า
Headshot. Double kill. Triple kill.
ชิมดิดู
ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
ท้าทาย
ฝีมือแค่นี้เองเลย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ฝีมือ
援軍出撃。撤退。
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะหน่อย
อ๋ออ๋อไงไงไงอรุณสวัสดิ์
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ ขอเช็คระยะหน่อย นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
Dragon and Slayer have appeared.
ไอ้เวรนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
ลองชิมดิดู
撤退。
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า ลองชิมดิดู
ฝีมือแค่นี้เองวะเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
My abilities are on cooldown. Hold on.
ลองชิมดิดู นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ไอ้เวนี่
โดนน็อกซะแล้ว
เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายต่อสู้สักหน่อย
ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลยฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
ลองชิมดิดู
私のことくれたのはあなたが初めてだった。すごく嬉しかった。
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่
ลำบากแท้
でも逃げきれない
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
の。まだ間に合うのならどうか伝えて。
ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
あなただけ
ลอยไปได้ ลองชิมดิดู
พวกบ้า
ขอเช็คระยะหน่อย
もないこの気持ちは届けたいから。
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
向いてとまっすぐな瞳見つめられなかった。まだ何も知らない
ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
忘れいてもう思い
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
มีแต่พวกกระจอกหัวร้อนไปหมดแล้ว
โทษทีนะ พอดีอยากฆ่าจริงๆขึ้นมาเลยสิ
เอ้ารีบๆไปฆ่ามันซะ แล้วก็ลอกคราบมันให้เกลี้ยง
ตายฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
気づいてほしい遠くなってもあなたへと
ขอเช็คระยะหน่อย
本当の気持ちを確かめたくて
ขอเช็คระยะหน่อย
Slayer have evolved.
แทงเขานี่แหละ
ทำบ้าอะไรอยู่เนี่ย
ของข้า
の下で今一人
ฮู้
願うのあなたに会い
ลองชิมดิดู
もう迷わない傷ついてもいい Baby I need you きっと
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
もう二度とない
ลองชิมดิดู
くなってくあなたへとどうしようもないこの気持ちを
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ร่วงไปซะ
傷ついてもいいあなただけ
พวกบ้า
焼き付いた記憶は消せない気づいて
หัวขาดเข้าให้
เฮ้เป็นยังไงบ้าง ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
確かめた
ร่วงไปซะ ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
พวกแกทำบ้า
ลองชิมดิดู
深い空
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
風香る君を連れて出かけて雲宿る水に誘われ花びらの味方を乗せ漂ってそよ風が波紋を優しく撫でる
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของข้า
のような微笑みを
เข้าคุณธรรม
ร่วงไปซะ
ลองชิมดิดู
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
ขอเช็คระยะหน่อย
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
ท้าทาย
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
人の目に見渡せば祭りのようなにぎわい少しだけ泥
ลองชิมดิดู
一口で心の中とろけそうだ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
き話の世界海
ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
ลำบากแฮะ ลำบากแฮะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
เฮ้เป็นยังไงบ้าง เออ เป็นไปไม่ได้
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
แทงเขานี่แหละแค่บอ
ฝีมือแค่นี้เองเลยเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
見上げた星空に密か
ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย นี่ทับเด็ดขาด
ลำบากแท้ พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
ขอเช็คระยะหน่อย
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
ขอเช็คระยะหน่อย
เฮ้เป็นไงบ้าง
โทษทีนะ พอดีอยากฆ่าจริงๆขึ้นมาเลยสิ
ลำบากแท้
ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะ
僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว ลองชิมดิดู ขอเช็คระยะ
ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย ฝีมือแค่นี้เองเหรอเห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
考えてなんか言えないさ。いやでもちょっと本当は考えて回る僕の頭の中はもうぐるぐるさ。この両手
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
そうなほど君にもらった愛はどこに捨てよ。限りのある消耗品
ขอเช็คระยะหน่อย ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
前から思ってることを話そうか。姿は見えない
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย ไอ้เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
Infinite Slayer has been defeated.
บอบอ
Just give up.
まだわからずすがるまでも
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
言葉の裏の裏が見えるまで待つからさ、まずぐらいならいいじゃないか。進む君の
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
縮まらない
พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
สังเวียนยิ่งใหญ่ก็ยิ่งท้าทาย
พวกแกทำบ้าอะไรอยู่นะ
ลองชิมดิดู
ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
หมูทอดของชิ้นสุดท้ายไม่ออกวะ
ลองชิมดิดู
ดึงเขาเล่นป้อมใหญ่อะรอส่วนดีกว่า
ขอเช็คระยะหน่อย ลอยไปแน่ วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
僕がずっと前から思ってることを話そうぜ。友達に戻ればら
ศึกนี้ข้าจะกวาดเงินรางวัลให้เรียบ
これ以上はもう望めないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が吐いた反対言葉の愛の歌。
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
今日はこっちの地方は土砂降りのせいだねし、
นักสู้ตัวจริงมาแล้ว
昨日もずっと暇って一日満喫してました。
ขอเช็คระยะหน่อย
別に君なんて考えても言えないさ。
ฝีมือแค่นี้เองเลยไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
考えてたなんでメリーゴーランみたいに回る僕の頭の中はもうぐるぐるさ。この両手から
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
こぼれそうなほど
ลอง ชิมนี่ดู โดนน็อกซะแล้ว
เฮ้เป็นยังไงบ้าง
限りのある消耗品なんで僕はいらないよ。僕がずっと前から思ってることを話そうか。姿は見え
ฝีมือแค่นี้เองเหรอไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
見えちゃってるんだ。僕が知らないことが
แทงเขานี่แหละคือท่าไม้ตายของ
Infinite Slayer has been
ข้า
そうか。
defeated.
ぶら下がった感情が
หัวขาเขาให้
ものか知らないのか。必ず捨てるわけもないん
เดี๋ยวครับช่วยหน่อยครับ
วิ่งเบาๆวอร์มร่างกายก่อนสู้สักหน่อย
ไม่ไหวแล้วครับ
言葉
ลีเดอร์ใกล้แทบขาด
の上が見えるまで待つからさ、まっすぐ
เก่งไม่รู้จะเก่งไหนแล้วเนี่ย
ลองชิมดิดู
いいじゃないか。進む君を
รอที่จะอัดหน้าพวกเจ้าไม่ไหวแล้ว
思った僕の信じまらなく月を何で運命を残すな。
เวนี่ เดี๋ยวจะซัดให้ร้องเลย
ลำบากแท้
両手からこぼれ
ฝีมือแค่นี้เองเหรอไม่เห็นจะเจ๋งเท่าไหร่เลย
愛を誰に譲ろう
เกมได้ถูกเคลียร์ลงแล้ว
あてがるわけないだろう。またま。